ไม่ขึ้น
เออเขาก็ลงเหมือนกันนะ
ทางเมื่อกี้มันตั้งกลวยไงเพื่อไม่ให้ตกรูเล็กอย่างนี้ไง
จริง
แล้วบังเอิญผมอยู่เลนซ้ายผมก็มาเลนซ้ายไง
ว้ายลุง อันนี้หรือเปล่าที่เราข้ามนะพ่อหรือคนละอันเลยมาแล้ว
เออแบบนั้นแหละ หลังเสียงแล้วมั้ง
ปีหน้า PCS กับ โอสงกรานต์
เดี๋ยวหัวเมียเหรอ แล้วเมียไม่กลับเหรอ
โอ้ยจะกลับอยู่ว่า
5 มื้อพู้นใด
เออแต่หยุดหลายแห้งละหามือพุ่น ว่านี่วันแม่เคยหยุดหลายบ่หยุดเออบ่ต้องหยุดหลายหรอกวันแม่ บ่มีเงินโบนัสก็บ่ออกแถมกลางเดือนอีก <laughs> ทำงานอื่นเขาก็บ่หยุดได้มีแต่อมกา บ่คือหมู่
เขาบ่หยุดมันแหมเขาหยุดวันเดียว
ตรุษจีนโอ้อั่น
ตาม
วันแรงงาน โอ้ วันหยังวะ วันหยังวะ
วันเดือน
วันพ่อบ่หรือวันแม่วะ
มื้อใด
เดือนหน้านี่
กุมภา
เออ
วัน
กุมภาพันธ์สุจีนไงครับ ไม่เดือนหน้า
บ่แม่น
เดือนนี้แหละ สุจีนศาสตร์จีนอะไรอ่ะ
ตรุษจีนเขาบ่จีบดอก เงินออกเบิดล่ะ <laughs> เทอกเทแรงออกเบิดแล้ว
วัน มีแต่วันครูวันที่16แม่นบ่หวยก็ไปออก 17
วันครู วันครู วันครูก็บ่ได้หยุดหรอก
มันก็บ่มีอะไรมกรากุมภาบ่มีวันสำคัญนะ
มกรากุมภาก็ตรุษจีนไง
บ่แม่นวันแรงงานบ่
วันเด็ก
วันแรงงานวันที่1พฤษภา วันแรงงานนะ
แม่นบ่
เออกลางเดือนปี
มันวันพ่อบ่วะ
พอได้อีกวันพ่อก็เดือน 7
อ่าฉันว่า
28กรกฎาคมวันพ่อรัชกาลที่10อ่ะ
หรือวันแม่วะ
เออ
วันแม่ก็วันที่13 13เดือนอะไรเดือนมีนาบ่ ทำถนน
อืมมีพนักงานเลยเหรอ
วันหยุดเจ้าก็บ่ได้หยุดคนเร่งทำให้มันแล้วบ่
เร่ง เร่งแล้วเนาะก็ต้องเร่งเนาะ
ได้ เขาได้โอเดะ เขาได้คูณสองพู้นเดะน่ะ โอ๊ย เขาหยุดมื้อเดียว
หมดค่าเทอมกองทัพจักบาท
18,000
ป๊าดโถ
โอ้หนักกว่าบักม่อน
เทอมแรกอะนะ18,000รวมของรวมอิหยังแล้วแต่ว่าเมื่อกี้อะเทอมเนี่ยของเทอมสองเนี่ย12,000
อ๋อ
เนี่ยเขาอีเลี้ยวกันเนี่ย10,000 กว่าบาทนี่ล่ะ
แล้วทำไมเดี๋ยว ป้าเขาไม่ช่วยอ่ะ
12,000
เขาคงให้มันจ่ายค่าเทอมเองแล้วมั้ง
12,758 บาท เพิ่งจ่ายไปเมื่อเดือนพฤศจิกาเนี่ย 12,000
เอาเร็วๆจ่ายเดือนนี้
เทอมสอง
เงินออกจ่าย
อ้าวมันเลี้ยวซ้ายมาแล้วเหรอวะ
ค่าเทอมเบิด มันยังไม่ถึงเขาที่สองลูก
ถ้า
แวะปั๊มได้ไหม
ขึ้นอนุบาลสามกันเนี่ย ค่าเทอมก็จะประมาณนี้รวมค่าของโน่นนี่นั่น ค่าอุปกรณ์ค่าเรียนพิเศษ ค่าอาหาร อาหารว่าง
ผลไม้กับกล้วยบ่
อืม
<laughs> กับผัดถั่วงอก <chuckles>
เออมันบ่มีผัดถั่วงอกบ่มี
บ่มีบ่ <chuckles> เหลือหั้นเขากินไปเบิดแล้ว <laughs>
ค่าขนม
กับเลือดไก่ <laughs>
ค่าเรียนพิเศษค่า IPE ค่า
ได้เนาะคันโรงเรียนเอกชนนี่
เออหลาย
บ่รวมบัดนี้
สารพัด
ก็
ห้องหนึ่งจักคนล่ะบัดนี้
ห้องหนึ่งบ่
เออ
มี40คน
40คนรวมแต่ 12,000หัวละ12,000เอาติล่ะ
พี่เลี้ยงสองคน
4-5 หมื่นเนาะ ตีไป50-60 หมื่น
อือ จักห้องล่ะบัดนี้ <laughs>
คนแล้วน่าจะเข้าไปจอดใน
มีสอง มีสองห้อง
ฟรีเลย
สองห้องบ่
จอดทำไมนะสิพี่
เอาก็เดินไปตรงนั้นหน้าห้องน้ำคนมันน่าจะเต็มไง โน่นว่าง
ไม่เต็มหรอกมันไม่ใช่ปั๊มวัฒนา
ไหนล่ะ
ที่พูด
ไหนล่ะ
นี่
อันนี้ป้ายว่าไงหนึ่งห้องน้ำ
มันไม่ใช่ปั๊มวัฒนาแล้วเนี่ย
รู้แล้วเพราะมันก็เต็มเหมือนกันแหละ
นี่เขาออกมาแล้ว
ผู้สาวเลยผู้สาวผู้สาวผู้สาว
อ้าวอ้าว
นี่เขาออกแล้วนี่
เดี๋ยวสิไปใส่เขาอะ
อืมขาวจั่วเนี่ย
นี่คันขาว ใช่
ชัดเจน
เออ หวานเจี๊ยบ <chuckles> เอาหัวใส่เสียบบ่
เรียกเขา หุ่นข้างคุณมาเสียบ
<chuckles> นี่เด้ก็แม่นนี่
ไม่
ชัดเจน
เออก็เลย
เสียหรอก
ชัดเจน
ล่ะสิเขา
นี่ก็
นี่ไง
มาทางนี้
แม่น
ช่องนี้ช่องผู้สาวออกมา
อันนั้นเขาเสียบนะเขาเปิดไฟกับพริบอ่ะเข้าเสียบเลย
อืมมันเดี๋ยวนิสัยเสีย
อ้าวรถคันนี้สิออกหรือเขา
เขาเหยียบเบรกเฉยๆเขาไม่ได้เปิดไฟถอย
อ๋อ อ๋อนี่
เขาอีกบ่
พอแล้ว